สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหมอลำทุกท่านนะครับ ทำหมอลำเสียงวิหกไปก็นานเนาะวันนี้เรามาทำระเบียบวาทะศิลป์บ้างนะครับ กับการที่เราจะเอาข่าวของระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยมาบอกกล่าวกับ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยอันนี้ก็ต้องภาคภูมิใจเป็นพิเศษเนาะเพราะว่าพ่อเอ๊ะภักดีนะครับเขาโพสต์ล่าสุดเลยนะครับ เกี่ยวกับน้องต้าวหยองลูกชายของเขานะครับ ซึ่งพ่อเอ๊ะภักดีระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเป็นพ่อที่อบอุ่นมากๆ แล้วก็อานกพงศกรหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเขาก็เป็นลูกศิษย์ลูกหากันมานานเนาะก็เป็นลูกชายคนหนึ่งของพ่อเอ๊ะเหมือนกันนะครับ ในวันนี้นะครับข่าวอัปเดตล่าสุดของเราเนี่ยเราจะเอาเรื่องราวของพ่อเอ๊ะภักดีนะครับ ที่ ภูมิใจต่อลูกชายคนนี้มากๆเลย นะครับภูมิใจขนาดไหนนะครับ ก็คือพ่อเอ๊ะเนี่ยได้ระบายผ่าน Facebook ทางสื่อโซเชียลนะครับว่า สิ่งที่พ่อคอยประคับประคองบังคับให้ลูกอยู่ในกรอบพอมาถึงวันนี้พ่อก็ภูมิใจกับผลของการที่บังคับลูก นี่คือผลที่ได้รับตลอดระยะเวลาที่มาเป็นพ่อลูก 3 ปีกว่า อยู่ใต้ปีกพ่อตลอดเวลา อันนี้ขอชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่าการเลี้ยงลูกให้อยู่ในกรอบนะครับ แล้วก็ให้มันมีความพอดีไม่เยอะจนเกินไปนะ ให้มันมี เขาเรียกว่าอยู่ในระเบียบอยู่ในระบบมันจะทำให้ เด็กนะครับที่อยู่ในสารระบบตรงนี้ มีความที่จะคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะนะครับ ไม่ ก้าวข้ามผ่านกรอบจนมากเกินไปนะครับ อ่ะบัดนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ลูกจะต้องฝึกบินเองบ้างทางไหนดี พ่อก็บอกแล้วว่า อันดีอันไหนชั่ว พ่อก็สอนแล้วว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ทีนี้จะเป็นการใช้ชีวิตจริง ตัดสินใจด้วยตัวเอง ต้องเป็นผู้ใหญ่ในการใช้ชีวิตแล้วก็แก้ไขแล้วก็ใช้สติแก้ไขปัญหาด้วย และการดำเนินชีวิตทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวของพ่อเองเนี่ยพ่อสอนเสมอคนที่มีพระคุณสำหรับลูกๆก็คือพี่ๆแม่ๆ FC ทั้งหมดนะครับนะถ้าไม่มีจุดเนี้ยคือเราไม่สามารถที่จะยืนอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ห้ามลืมพระคุณเด็ดขาดเลยเนาะ มีพ่อถ้าไม่มี FC ลูกก็ไม่มีวันนี้ได้ มี FC แต่ไม่มีพ่อลูกก็ไม่สามารถมีวันนี้ได้ ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้ลูกมาถึงจุดนี้ในระยะเวลาไม่นานสำหรับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งไม่มีการศึกษาไม่มีความสามารถมีทุนแค่ความไร้เดียงสาตามประสาเด็กยังไงก็ฝากเมตตาลูกตลอดไปด้วยนะครับ นี่คือผลงานของความอดทนในการอยู่ใต้ปีกพ่อได้แก่ ต่อเติมบ้านหลังเก่าโอ้โห ต่อเติมบ้านหลังเก่าครับ อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจในระยะแรกแล้วนะอ่ะเรามาฟังขั้นตอน step ต่อไปนะครับส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือน นะครับ ซื้อที่นา6ไร่ ซื้อมอเตอร์ไซค์2คัน ซื้อที่นาคืนให้พ่อ2ไร่ ซื้อที่เข้านา2ไร่ ซื้อควายให้พ่อเลี้ยง ซื้อรถกระบะให้พ่อแม่ไว้ใช้ สร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ซื้อบ้านแถวคลอง7นั่นเองนะ แล้วก็ต่ออีกยังไม่จบนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ย ต้าวหยองซื้อรถคันล่าสุดและมีเงินเก็บนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยเนี่ยเราไม่รู้นะแต่ที่รู้คือนิดหน่อยของเขาอาจจะมหาศาลก็ได้นะครับนะ ซื้อรถคันล่าสุดก็บอกว่าเป็นรถอันดับหนึ่งด้วยนะ เป็นรุ่นอะไรอันนี้แอดก็ไม่ทราบนะครับ ใครรู้ก็บอกในคอมเมนต์ทีนะโอเคนะครับ หนูอายุ 16 นะต้าวหยองก็คือโตเป็นหนุ่มแล้วแต่ 16 ก็ถือว่ายังเด็กอยู่นะ แต่เป็นเด็กที่เป็นวัยรุ่นตอนปลายนะครับ หนูรับผิดชอบเป็นเสาหลักของครอบครัว หนูทำได้หนูอดทนมากต่อไปใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับลูกสู้ต่อไปจากพ่อเอ๊ะนะครับ นี่ก็คือความปรารถนาดีจากพ่อคนหนึ่งที่มีให้กับลูกแล้วก็พ่อเอ๊ะเนี่ยเขาเชื่อว่าต้าวหยองเป็นเด็กที่เก่งและมีความสามารถนะครับ นี่ก็คือการระบายผ่านเฟซส่วนตัวระบายความรู้สึกที่ดีให้กับลูกชายของเขา แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ ให้กับพ่อเอ๊ะมากๆเลย แล้วก็ความภาคภูมิใจตรงนี้เนี่ยมาส่งถึงแฟนคลับทุกๆท่านที่เป็นแฟนคลับของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับนะยังไงก็ยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้ของต้าวหยองนะครับ เก่งจริงๆยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ วันนี้เอาใจแอดดิวไปเลยนะฮะยังไงก็ขอให้ต้าวหยองประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็มีอะไรก็จะอัปเดตให้ฟังกันอีกทีนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเราเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ